เอาล่ะวันนี้ก็จะมาเล่น Roblox กันเฮ้ยใครอ่ะ เมื่อกี้เราเห็นคนนึงอ่ะ แม่งกูเห็นคนดังตอนนั้นเลยกูเห็น คนดังอ่ะ ชื่อตรงเลยนะ อาจจะไม่ใช่คนดังก็ได้นะ เจอคนดังแต่ว่าก็ดีใจนะ เจอคนดังอ่ะแต่ไม่ได้อัดคลิปเพราะว่า โอ้ยตื่นเต้นเลยอะ ชื่อแบบเนี้ย ชื่อแบบคนเนี้ย ชื่อแบบคนนี้ผมว่าอุ้ยนะ นี่ไงใช่คนดังไหม อันนี้เราไม่ทราบนะครับทุกคน เจอคนดังครับ